สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ช่อง wowfootball กลับมาเจอกับทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมครับเรื่องราวของฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นมุมของไฮไลท์ฟุตบอล ข่าวสารฟุตบอล หรือว่าจะเป็นการคุยเรื่องฟุตบอลในเชิงวิเคราะห์ ก็ติดตามได้เลยนะครับ กับช่อง wowfootball ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับประเด็นที่ผมจะมาพูดถึงกันก็คงจะเป็นข่าวที่มีออกมาเกี่ยวกับซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในอดีตที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็ต้องใช้คำว่าระเหตุระเหิน แล้วก็ตกระกำลำบากใช้คำนี้เลยก็ได้นะครับ กับผู้เล่นอย่างฟิลิปเป้คูตินโญ่นะครับ จากที่เป็นซูเปอร์สตาร์เป็นดาวดังดาวเด่นของหงแดงลิเวอร์พูลแต่ว่าตัดสินใจผิดพลาดย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวเกือบๆ140 กว่าล้านปอนด์นั่นน่ะ แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จกับการเล่นที่คัมป์นูนะครับซีซั่นนี้ปล่อยให้ทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไปร่วมทีม แล้วก็มีออปชั่นที่จะซื้อขาด แต่ว่าบาเยิร์นก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะไม่มีการซื้อฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับทำให้บาร์เซโลนาเองก็หาทางที่จะปล่อยคูตินโญ่ออกไป มีการคาดการณ์กันว่านะครับว่าบาร์เซโลนาเองพร้อมจะปล่อยคูตินโญ่ถ้าใครจะซื้อแบบถาวรนะครับ ค่าตัวก็อยู่ที่ราวๆ 80-90 ล้านปอนด์นะครับ แต่นั่นก็ดูแล้วจะไม่มีทีมไหนให้ความสนใจฟิลิเป้คูตินโญ่เลยนะครับ จนกระทั่งข่าวล่าสุดที่มีออกมาใหม่นะครับ ว่าบาร์เซโลนาเองก็ไม่มีความต้องการที่จะเก็บคูตินโญ่ไว้นะครับ ออกมาบอกเลยนะครับว่าพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยคูตินโญ่ให้กับทีมอื่นด้วยสัญญาการยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ โดยที่ค่าใช้จ่ายกับการยืมตัว คิดอยู่ราวๆ 9 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ผมเชื่อว่า จะทำให้หลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกตาลุกวาวแน่นอนนะครับ เพราะว่ากับมูลค่าของฟิลิเป้คูตินโญ่กับสิ่งที่ฟิลิเป้คูตินโญ่ทำได้ในมาตรฐานของเขานั่นน่ะค่ายืมตัว 9 ล้านต่อ 1 ซีซั่นเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับ สุดท้ายก็คงก็ต้องไปเจรจาในเรื่องของค่าเหนื่อยแหละ ว่าจะต่อรองกับบาร์เซโลนาในการจ่ายยังไงกับค่าเหนื่อยของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับพูดถึงทีมที่เหมาะสมแล้วก็มีความเป็นไปได้กับการคว้าฟิลิเป้คูตินโญ่ด้วยสัญญาการยืมตัวแน่นอนละครับ ข่าวตอนนี้เพ่งเล็งมาที่ทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ที่ดูจะมีความต้องการจะหาผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพในช่วงฤดูกาลหน้านะครับ นอกจากอาร์เซนอลแล้วทีมอื่นๆก็แน่นอนครับ ทีมที่ตอนนี้เรายังคงรอลุ้นว่าเจ้าของใหม่จะจบเมื่อไหร่ หรือว่าจะได้มีการเปลี่ยนเจ้าของไหมอย่างนิวคาสเซิลถ้ามีเจ้าของใหม่เป็นกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเนี่ย เชื่อว่าพวกเขาก็จะเป็นหนึ่งในทีมที่ได้รับความสนใจแล้วก็เพ่งเล็งไปที่ฟิลิปเป้คูตินโญ่แน่นอนนะครับนั่นคือ 2 ทีมหลักๆที่มองกันตอนนี้นอกจากนั้นที่มีข่าวประปรายมาก็คือทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์แต่ว่า 2 ทีมหลังสุดถ้ามองในมุมของผมนะครับผมว่าดูจะไม่มีความจำเป็นแล้วก็ให้ความสนใจแบบจริงจังสักเท่าไหร่ยิ่งเฉพาะแมนยูแล้วเนี่ยตำแหน่งของฟิลิปเป้คูตินโญ่ที่เล่นอยู่เป็นประจำตัวรุกทางฝั่งซ้ายหรือว่าจะเป็น playmaker ตรงกลางเนี่ยผมเชื่อว่าแมนยูเองคงจะไม่ต้องการฟิลิปเป้คูตินโญ่จริงๆนะครับทางขวาขอไปทางซ้ายเองก็มีทั้งแรดฟอร์ดทั้งมาซิยาวรวมไปถึงบูโน่แฟร์นันด์สเองก็เล่นเป็น playmaker ได้ดีนั้นผมยังไม่ยกแมนยูว่าเป็นทีมที่จำเป็นที่จะต้องใช้คูตินโญ่นะครับสเปอร์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ถ้าดูกับวิธีการเล่นแล้วตำแหน่งของคูตินโญ่เองถ้าจะเหมาะสมกับสเปอร์จริงๆก็คงจะต้องเป็นตำแหน่ง playmaker ที่ตัวจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมของสเปอร์นั้นก็อาจจะยังไม่ได้มีในตำแหน่ง playmaker ลักษณะแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าไปดูทางซ้ายก็ยังมีอย่างซนฮึงมินอยู่ดังนั้นผมว่าสเปอร์ก็ยังไม่มีความจำเป็นสักเท่าไหร่แต่มองที่อาร์เซนอลครับอาร์เซนอล ยิ่งมีข่าวกับ ฟิลิปเป้คูตินโญ่แล้วเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันน่าจะเป็นไปได้แล้วก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวหนึ่งเลยอย่างที่รู้ครับว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ทุกวันนี้เงินถุงเงินถังก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็การยืมตัวเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลพยายามที่จะทำให้เราเห็นมาโดยตลอดโดยเฉพาะผู้เล่นในสเปนเขาก็มีการ ต้องการที่จะยืมตัวมาเสริมทัพนะครับไม่ว่าเป็นก่อนหน้านี้ดานิเอลเซบายอสแล้วก็เห็นมาแล้วว่าก็ดึงมาช่วยทีมแล้วก็ดูแล้วกับอนาคตของเมซุตเออร์ซิลเองแม้ว่า ภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเมซุตเออร์ซิลจะถูกใช้งานพอสมควรแต่ผมเชื่อว่ากับค่าเหนื่อยที่เมซุตเออร์ซิลได้รับแล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็ยังมีความต้องการเหมือนเดิมกับการปล่อยเมซุตเออร์ซิลออกไปยิ่งถ้าพวกเขามีตัวที่จะสามารถมาทดแทนเมซุตเออร์ซิลได้แล้วด้วยเนี่ยผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้สูงเลยครับที่นักเตะคนนั้นจะเข้ามาเป็นแกนหลักของอาร์เซนอลในซีซั่นหน้าถ้ามองภาพรวมอาร์เซนอลนะครับผมเชื่อว่าเสียแน่ๆหนึ่งคนก็คือปีแอร์เอมิลิกโอบาเมยองซึ่งในการเล่นกับอาร์เซนอลแล้วเนี่ยโอบาเมยองเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับซึ่งตำแหน่งตรงนี้แหละเป็นตำแหน่งที่ฟิลิปเป้คูตินโญ่เราเคยเห็นเขาทำได้ดีที่สุดกับการเล่นในกับลิเวอร์พูลแล้วมันจะเป็นช่องว่างช่องเบ้อเริ่มเลยครับถ้าอาร์เซนอลเสียโอบาเมยองไปจริงๆดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็นจุดสำคัญเลยครับถ้าอาร์เซนอลดีลกับฟิลิปเป้คูตินโญ่ได้ การหายไปของโอบามายองแทบจะไม่มีความหมายครับเพราะว่าคูตินโญ่เองก็จะเล่นเป็นธรรมชาติมากกับการเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะไม่เสียศักยภาพของทีมไปกับการ ขายโอบามายองได้เงินก้อนโตเข้ามาแถมมีผู้เล่นที่จะมาเล่นทดแทนกันได้กับลักษณะที่มันเหมาะสมกับตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายมากกว่าด้วยซ้ำไปแม้ว่าโอบามายองจะเล่นทางฝั่งซ้ายได้ดีพอสมควรแต่ถ้าถามตามตรงแล้วเนี่ยกับคุณสมบัติที่ตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายมีเนี่ยบางทีการปั้นเกมการช่วยทำประตูบ้าง มันน่าจะเป็นจุดที่โดดเด่นกว่าที่โอบามายองทำนะครับฉะนั้นผมมองว่าดีลนี้ถ้า ดูจากข่าวถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมบาร์เซโลนามีความต้องการจะปล่อยอยู่แล้วนะครับขณะที่อาร์เซนอลเองถ้าดูจากสนนราคาที่บาร์เซโลนาจะคิดกับค่ายืมตัวเนี่ยศักยภาพของอาร์เซนอลพร้อมจ่ายอยู่แล้วแล้วก็กลิ่นอายของพรีเมียร์ลีกสำหรับฟิลิปเป้คูตินโญ่ผมเชื่อว่าเขาอยากกลับมาครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เกาะแจ้งเกิดแหละแล้วก็น่าจะทำให้ความมั่นใจต่างๆของคูตินโญ่กลับมาได้ง่ายขึ้นถ้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นดีลนี้น่าสนใจครับต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงสำหรับผมเชียร์เลยครับเชียร์ให้อาร์เซนอลดึงตัวฟิลิปเป้คูตินโญ่มาให้ได้เพื่อจะทำให้พวกเขามีศักยภาพแกร่งพอที่จะลุ้นกับกลุ่มท็อปของตารางในพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้านะครับนั่นคือเรื่องราวที่เรายกมาคุยกันในวันนี้ครับกับเรื่องราวของอาร์เซนอลกับฟิลิปเป้คูตินโญ่อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับถ้ามีเรื่องราวของฟุตบอลที่น่าสนใจมีไฮไลท์ดีๆก็มาติดตามกันได้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ